สวัสดีครับทุกคนครับช่องกรูรู้ปลาคาร์ป by ลุงนินูแฟนพันธุ์แท้นะครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปใหม่นะครับแต่เสื้อผ้าเก่าๆเพราะว่าเราไม่มีตังค์ซื้อนะครับเพราะว่าตรงช่วงนี้ขายปลาไม่ค่อยดีก็เลยมาทำคอนเทนต์ให้กับเพื่อนๆนะครับ ได้รับชมจะได้มีภูมิคุ้มกันมีภูมิต้านทานในการเลือกปลาคาร์ฟนะครับ วันนี้ลุงนินูจะพาทุกคนมาเรียนรู้วิธีการเลือกปลาคาร์ฟสีเดียวผิวมันเงา หรือที่เรียกว่ามูจิโมโนนะครับมูจิโมโนในวันนี้ของลุงก็มีปลาสายพันธุ์คาราชิกอยนะครับ เป็นเกรดจัมโบ้โตไซนะครับ ขนาดประมาณสัก 45 นะครับ 40-45 เซนติเมตรแล้วก็จะมีปลาวาไรตี้อื่นๆนะครับ เดี๋ยวเรามาชมเซตที่ 1 ก่อนครับว่าประกอบไปด้วยปลาอะไรบ้างครับ ไปเลยครับ ก็เรามาเริ่มกันที่ปลากลุ่มมูจิโมโนนะครับ หรือว่าปลาสีเดียวนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยนะครับคาราชิกอยนะครับคาราชิกอยก็จะมี2เฉดสีนะครับ พูดผิดพูดถูกนะครับเห็นไหมครับว่าตัวนี้เป็นสีออกสีครีมมัสตาร์ดนะครับสีเป็นสี yellow นะครับ yellow mango นะครับ อันนี้ก็เป็นคำว่าคาราชิกอยเนี่ยเป็นกลุ่มปลาสีเดียวนะครับ อาจจะประกอบไปด้วยสีเหลืองสีน้ำตาลหรือว่าสีเหลืองเข้มเอาละมันมีหลายเฉดสีนะครับ บางทีนะครับ สีขาวเรายังบัญญัติว่าเป็น snow คาราชิได้เลยนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่ผิดอะไรแต่อย่างใดนะครับ ก็ชุดนี้นอกจากคาราชิกอยแล้วก็จะมีชากอยนะครับ ที่เป็นชากอยกิรินนะครับกิรินเขียวนะครับ เดี๋ยวลุงจะจับให้ทุกคนได้รับชมนะครับ ว่าวิธีการเลือกอย่างไรนะครับ ตัวนี้เป็นชากอยแดงนะครับชากอยกิรินแดงหายากมากๆนะครับชากอยกิรินแดง เดี๋ยวลุงจะเริ่ม culling ปลาทีละหนึ่งตัวนะครับ เรามาเริ่มกันที่ปลาที่ผิดแปลกแหวกกว่าชาวบ้านก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นปลาสายพันธุ์อาซากินะครับ จากฟาร์มโอซึกะนะครับ วิธีการจับปลาแบบนี้นะครับ ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับ ถ้าไม่มีความชำนาญนะครับ ก็ไม่แนะนำนะครับ ควรจะใช้ค่อยซอกหรือว่าใช้ถุงจะปลอดภัยกว่า เดี๋ยวเรามาทำการเช็คไซส์นะครับ เช็คไซส์น้องปลานะครับ ตัวนี้ลุงคร่าวๆว่าน่าจะประมาณ 40 เซนนะครับอ๋อไม่ถึงนะครับ ประมาณ 37 38 เซนนะครับ ตัวนี้นะครับ เลือกอย่างไรนะครับ การเลือกอาซากิวิธีการเลือกของลุงนะครับ ก็คือเลือกหัวที่มันเนียนๆเคลียร์ๆนะครับ แล้วก็ไม่แนะนำที่เลือกอาซากิให้มันมีแดงครบตั้งแต่แรกนะครับ คือแดงวิ่งตามข้างลำตัวลามขึ้นมาแบบพร้อมๆเนี่ย ไม่แนะนำอย่างยิ่งนะครับ ถ้าตัวนี้มันพร้อมนะวันนี้นะครับลุงเชื่อว่าอีกประมาณ 4-5 เดือนนะครับ แดงก็จะลามเต็มตัวเลยวิธีการดูอาซากินะครับหลักของอาซากิที่สวยในอนาคตนะครับ ที่เขานิยมเขาเล่นกันก็คือ 1 แก้มแดงนะครับ แก้มแดง 2 ครีบแดงนะครับ 3 กระโดงแดงนะครับ 4 หางแดงนะครับ แล้วก็ 5 ท้องต้องแดงนะครับ ท้องต้องแดงเห็นไหมครับว่าแดงเริ่มมาแล้ว อันนี้เป็นปลาวาไรตี้ในหมวดอาซากินะครับ วิธีการเลือกก็คือเลือกให้ตะไคร่มันชัดๆนะครับ มีความชัดๆแบบนี้ แต่วันนี้นะครับเราเลือกสไตล์ทาเทกอยนะครับอาจจะไม่ได้คมชัดในวันนี้นะครับตัวนี้เป็นนารุมิอาซากินะครับมันจะเข้มตาม ตรงกลางเกล็ดนะครับอีกอันนึงนะครับจะเข้มตามขอบเกล็ดตัวนี้เป็นนารุมิอาซากินะครับตัวนี้น่าจะเป็นปลาตัวเมียนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วเช็คกันไปเลยน่าจะเป็นตัวเมียนะครับวิธีการดูก็คือตัวเมียนะมันจะเป็น มีรอยตัดตรงนี้นะครับแบบนี้ หนึ่งตัวนะครับอาซากิมาดูตัวที่2ในวาไรตี้ที่เราจะ ให้ทุกคนได้รับชมนะครับก็คือปลาสายพันธุ์กิรินชะกอยเขียวนะครับกิรินชะกอยเขียวตัวนี้เป็นผลผลิตของฟาร์มโอซุกะเช่นกันนะครับมาเช็คไซส์นะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับ โอ้ประมาณสัก 43.5 นะครับ 43.5 วิธีการเลือกอย่างไรนะครับก็ ปลาสีเดียวเนี่ยมันก็ชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าปลาสีเดียวควรจะมีสีเดียวนะครับไม่ควรมีสีแดงสีน้ำตาลสีส้มอะไรขึ้นนะครับวิธีการเลือกก็คือเลือกปากใหญ่ตาห่างนะครับปากใหญ่ก็คือปากมันมีกว้างนะครับตาห่างไหล่หนานะครับข้อหางมีเนื้อนะครับตัวนี้อาจจะดูอ้วนๆนะครับท้องจะมีพุงๆหน่อยแต่ตัวนี้ก็ถือว่า body ก็น่าจะเป็นปลาใหญ่ได้นะครับอาจจะมีเอวเล็กๆนะครับแต่พวกนี้เวลายืดตัวแล้วก็จะเป็นปลาที่สวยสมบูรณ์ได้มากกว่านี้นะครับตัวนี้เป็นกินลิน ชะกอยเขียวนะครับมาถึงตัวไฮไลท์ของลุงนะครับที่ลุงบอกว่ามันหายากนะครับกินลินชะกอยแดงนะครับกินลินชะกอยแดงเรามาเช็คไซส์นะครับว่าขนาดเท่าไหร่นะครับประมาณสัก42นะครับประมาณสัก42 43เซนติเมตรชุดนี้ลุงก็พยายามจะเลือกให้มันเป็นตัวเมียอย่างเดียวครับตัวเมียบางตัวเนี่ย ทวารมันก็จะปูดเร็วอย่างนี้ดูไม่ยากครับอันนี้ดูไม่ยากแต่หลักในการดูเพศปลาก็คือดูครีบว่ายนะครับแก้มไม่สากนะครับแล้วก็ทวารนิ่มๆเนี่ยก็มีโอกาสเป็นตัวเมีย 99% ตัวนี้ก็มีร่องรอยของเกล็ดนะครับที่หลุดออกไปบ้างนะครับแต่เดี๋ยวก็จะ recover นะครับประมาณสัก1เดือนตัวนี้มีความเป็นกินลินที่ดีมากนะครับสังเกตว่ากินลินเนี่ยระยิบระยับมากเลยนะครับแล้วก็สีนี้หายากนะครับอันนี้เป็นปลาโตไซนะครับโตไซก็อายุประมาณ13เดือนแล้วนะครับณวันนี้นะครับวันที่24กรกฎาคมนะครับอายุ13เดือนกับขนาด 43.5 เซนติเมตรปลาเพศเมียนะครับหายากนะครับตัวนี้การันตีแล้วว่าหายากมากๆหลักการเลือกก็คือเหมือนเดิมครับปลาสีเดียวมันก็คือควรจะต้องมีสีเดียวปากใหญ่ตาห่างนะครับแล้วก็ข้อหางมีเนื้อนะครับไหล่กว้างข้อหางมีเนื้อครับอันนี้เป็นหลักการในการเลือกปลาสีเดียว มาถึง วาไรตี้ที่3นะครับวาไรตี้ที่3ก็จะเป็นรวมๆเลยนะครับลุงก็จะจับมารวมกันเลยดีกว่าทีเดียวนะครับจะได้ไม่เสียเวลาสำหรับผู้ชมนะครับก็จะได้รับชมไปทีเดียวเลยนะครับ ดูมันง่ายนะครับแต่ก็ไม่แนะนำให้ลอกเลียนแบบนะครับอุ้มปลาเยอะๆนะครับผมร่วงเยอะนะครับเห็นไหมครับว่าตอนนี้เริ่มจะเหลือน้อยเต็มทนแล้วนะครับผมเหลือน้อยแล้วเพราะว่าเราอุ้มปลาเยอะนะครับเวลาเราก้มผมมันอาจจะร่วงได้ โอเค มาดูกันเลยครับว่า ปลาสีเดียวที่ลุงเลือกที่จะเอาไปขุนทำไซส์ ตัวที่โดดเด่นในสายตาลุงนะครับตัวนี้โครงสร้างหนามากนะครับโครงสร้างหนามาก โอ้ยตัวนี้ก็ประมาณสัก42นะครับ42เซนติเมตร ครีบแตกนิดนึงนะครับเดี๋ยวก็ recover นะครับหัวเหือดูสวยนะครับหัวไม่บุบไม่ยุบส่วนเฉดสีเนี่ยมันแล้วแต่ taste นะครับหรือว่ารสนิยมของแต่ละคนว่าจะชอบแบบไหนนะครับชอบแบบไหนในชุดนี้นะครับก็สีมีหลากหลายนะครับตั้งแต่สีเหลืองเข้มนะครับสีเหลืองเข้ม วิธีการเลือกคาราชิอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ลุงอยากจะแนะนำเดี๋ยวจะกลายเป็นลืมพูดไปนะครับก็คือ คาราชิเนี่ย สีของเขานะครับสีของลำตัวกับสีครีบเนี่ยควรจะต้องเป็นสีเดียวกันแต่บางตัวนะครับคาราชิบางตัวเนี่ยตัวเหลืองแต่ครีบขาวถามว่าเป็นอะไรไหมมันก็ไม่ได้เป็นอะไรเพียงแต่ว่ามันขาดเสน่ห์นิดนึงคาราชิที่ดีที่สวยที่สมบูรณ์นะครับคือสีตัวนะครับกับสีครีบมันจะต้องเป็นสีเดียวกันนะครับแต่ถ้าเป็นครีบขาวเนี่ยมันจะออกไปทางขี้กอยนะครับขี้กอยแล้วก็คาราชิเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเดิมทีเนี่ยคาราชิเนี่ยท้องก็จะต้องเป็นสี น้ำตาลหรือว่าสีเหลืองเหมือนกันนะครับตอนนี้มัน cross ข้ามไปข้ามมานะครับก็จะมีท้องขาวจะเป็นส่วนมากนะครับ ท้องขาวจะเป็นส่วนมากไม่ค่อยมีคาราชิที่สีเดียวกันทั้งลำตัวแล้วนะครับเพราะว่า cross ข้ามไปข้ามมาแต่เดิมทีเนี่ยคาราชิเนี่ยสีเขาจะสีเดียวกันทั้งตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นครีบท้องลำตัวนะครับใบหางครีบว่ายเนี่ยจะสีเดียวกันหมดนะครับอันนี้ผ่านไปนะครับสำหรับชุดที่1เดี๋ยวลุงจะเอาน้องชุดนี้นะครับไปลงไว้ในบ่อขุนก่อนนะครับแล้วก็อีกประมาณสักไม่ประมาณสักหรอกครับปลายปีเลยพฤศจิกาธันวาชุดนี้จะเป็นนิสัยเรามาดูกันว่าณวันนั้นนะครับณวันนั้นเราจะอดทนนะครับเราจะไม่ขายนะครับถ้าเราไม่เดือดร้อนจริงๆเราจะไม่ขายเราจะเก็บไว้เพื่อเป็นนิสัยที่สวยสมบูรณ์นะครับแล้วก็เอามาอวดให้กับเพื่อนๆได้เห็นนะครับเดี๋ยวเราจะเอาชุดนี้ไปเก็บไว้ในบ่อที่เราเตรียมไว้เพื่อที่จะขุนให้เป็นปลานิไซก่อนนะครับเดี๋ยวมาชมชุดที่2ชุดต่อไปครับมาชุดปลาสีเดียวในกลุ่มผิวมันเงานะครับในกลุ่มของ metallic นะครับ metallic มูจินะครับชุดนี้ก็คือปลาสายพันธุ์นะครับมูกาชิโอกอนกับยามาบุกิโอกอนนะครับมูกาชิโอกอนเนี่ย bloodline ของซาไกนะครับลูก Black Fox นะครับลูก Black Fox เป็นโตไซนะครับหุ่นแบบอวบๆอ้วนๆเลยนะครับเดี๋ยวลุงจะทำการเช็คไซส์นะครับแล้วก็ แนะนำนะครับวิธีการเลือกปลา สายพันธุ์นี้นะให้เรียนรู้ไปพร้อมกันกับลุงนะครับชุดนี้ก็จะมียามาบุกินะครับยามาบุกิโอกอน3ตัวแต่ตัวนี้มันอยู่ในร่มนะครับมันเลยไม่ค่อยเหลืองนะครับนี่ก็อาจจะเหลืองนิดนึงตัวนี้มีอะไรต่างๆขึ้นมาหน่อยนึงครับแต่เป็นปลาที่มีคุณภาพดีนะครับลุงก็เลยเลือกเก็บไว้เพื่อขุนทำไซส์นะครับส่วนตัวนี้ก็เป็นยามาบุกิโอกอนนะครับตัวนี้สวยสมบูรณ์นะครับหัวเนียนๆเลยนะครับเห็นครับว่ายามาบุกิโอกอนนะหัวมันต้องตึงๆประมาณนี้ครับตึงมากนะครับมันจะไม่หย่อนไม่ยุบแล้วก็มันจะต้องไม่บุบตรงนี้นะครับส่วนมากหลายๆตัวนะครับที่อ้วนๆอ้วนๆอ่ะตรงนี้มันชอบยุบนะครับตรงช่วงเนี้ยลักยิ้มนะเขาเรียกลักยิ้มนะครับตัวนี้เป็นยามาบุกิโอกอนจากอิซูมิยะค่อยฟาร์มนะครับเดี๋ยวลุงจะเช็คไซส์นะครับว่าเท่าไหร่แล้วนะครับวันนี้ลุงคาดการณ์ว่าน่าจะประมาณสัก30ต้นๆนะครับ 33.5 นะครับ34ครับ34เซนติเมตรตัวนี้ก็ถือว่า สวยสมบูรณ์แบบนะครับน่าเลี้ยงนะครับตัวนี้ถ้าในอนาคตวันข้างหน้านะครับครีบว่ายเข้าสีเดียวกับลำตัวเนี่ยจะเป็นยามาบุกิโอกอนที่สวยสมบูรณ์มากๆนะครับจำตัวนี้ไว้ให้ดีนะครับจากอิซูมิยะค่อยฟาร์มนะครับตัวนี้ก็เป็นยามาบุกิจากอิซูมิยะเช่นกันนะครับตัวนี้น่าจะไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดนึงตัวเนี้ยตรงเนี้ยหลายคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นตำหนิหรือเปล่านะครับแต่ลุงจับมองข้ามไปนะครับในวันข้างหน้ามันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่ด้วยคุณภาพของฟุกุรินนะครับแล้วก็ body conformation นะครับที่สวยแบบนี้นะครับก็ต้องเก็บไว้นะครับขนาดน่าจะประมาณสัก38เซนติเมตรนะครับ38เซนติเมตรมาดู body conformation กันครับว่าเป็นยังไงครับตัวนี้ก็ถือว่าสวยนะครับครีบว่ายยังไม่เหลืองเต็มใบครีบนะครับมันหายากครับไม่เหมือนคาราชินะครับที่จะครีบว่ายสีเดียวกับลำตัวทั้งหมดนะครับแต่ในอนาคตข้างหน้าก็เป็นไปได้ที่สีเหลืองจะขึ้นเต็มใบครีบนะครับสองตัวนี้ก็เป็นปลาตัวเมียทั้งคู่นะครับพอจะดูเพศได้แล้วนะครับมาถึงยามาบุกิตัวที่3นะครับตัวที่3ตัวนี้ก็คุณภาพดีนะครับเดี๋ยวเช็คไซส์ก่อนครับ35เซนนะครับ หัวก็ตึงดีนะครับแต่สีอาจจะไม่เหลือนะครับหัวไม่หย่อนไม่ยุบเลยนะครับส่วนมากปลาที่มันหัวยุบๆมันชอบมันยุบตรงนี้เป็นลักยิ้มนะครับบางทีเราอาจจะมองไม่ออกตัวนี้ไหลดูยกแล้วนะครับไหลดูยกแล้วเห็นไหมครับว่าไหลดูยกแล้ว35เซนนะครับตัวนี้น่าจะตัวเมียด้วย ตัวนี้สวยครับสวยสมบูรณ์เลย ถ้า3ตัวในนี้นะครับตัวนี้ก็น่าจะเป็นเบอร์2นะครับแต่สีอาจจะอ่อนกว่าตัวอื่นนะครับตัวนู้นจะสีเด่นกว่าตัวนี้จะสีอ่อนกว่านะครับแต่เดี๋ยวเราเอาไปขุนนะครับในบ่อที่โดนแสงเยอะๆนะครับเดี๋ยวสีมาเองครับเดี๋ยวสีมาเอง สำหรับยามาบุกิโอกอนนะครับ3ตัวจบลงไปแล้วนะครับ ก็มาชมในกลุ่มของ Black Fox นะครับจากสกายนะครับ แม่ปลาจากสกายตัวนี้ ดูผิวเผินเนี่ยมันเหมือนตัวเมียนะครับแต่ตัวนี้น่าจะตัวผู้นะครับตัวนี้สากนะครับมีเม็ด น่าจะ40ได้นะครับ40กว่านะมั้งโอ้ย44นะครับ44ตัวนี้ความเป็น metallic ดีมากนะครับฮิคาริมูจิโมโนนะครับฮิคาริมูจิโมโน body conformation ก็สวยนะครับผิวพรรณดูสะอาดสะอ้านเลย ตัวนี้44นะครับมาถึงตัวผู้อีกหนึ่งตัวนะครับตัวผู้อีกหนึ่งตัว ซึ่งโครงสร้างก็ไม่ได้แพ้ตัวเมียแต่อย่างใดนะครับตัวนี้ก็ตัวผู้เหมือนกันนะครับ หัวตึงหมดเลยนะครับหัวตึงหมดหัวตึงปากใหญ่ไหล่กว้างนะครับปากใหญ่ตาห่างไหล่กว้างก็หางมีเนื้อนะครับตัวนี้ก็ฟุกุรินจะออกเป็นสีเขียวๆหน่อยนะครับตามสไตล์ของมูกาชิโอกอนนะครับ อันนี้เป็น bloodline จากสกายนะครับเช็คไซส์กันหน่อย ประมาณสัก 39.5 นะครับ 39.5 ตัวนี้ตัวผู้นะครับสากแล้วนะครับมาถึงตัวเมียกันบ้างครับตัวเมียนี้ถือว่าเป็นทีเด็ดของชุดนี้นะครับตัวนี้น่าจะมี40กว่านะครับ40กว่า 43.5 นะครับ43ประมาณ43นะครับโอ้ยตัวนี้เงาแวบเลยนะครับเงาแวบเลย หัวครับดูครับหัวกว้างนะตาห่างปากใหญ่ตาห่างนะครับ ไหล่กว้างก็หางมีเนื้อนะครับตัวนี้มีติดแดงเล็กๆน้อยๆนะครับไม่ต้องไปกังวลอะไรเลยครับเพราะว่าอันเนี้ย เวลาใหญ่แล้วก็ มันก็มองข้ามไปนะครับ สำหรับตำหนิเล็กๆน้อยๆสามารถแก้ไขได้นะครับแต่ลุงไม่ได้ไปแก้ไขนะครับเพราะว่าก็เลี้ยงเข้าไปก่อนนะครับสังเกตว่าตัวนี้สีเขาจะมี2เฉดสีนะครับช่วง ด้านหน้าเนี่ยจะออกเป็นสีอ่อนช่วงท้ายเนี่ยจะสีเข้มนะครับสีเหลืองเข้ม อันนี้เป็นตัวเมียนะครับ43เซนตัวนี้ก็มีโอกาสเป็นตัวผู้เหมือนกันนะครับแต่หนาอยู่นะครับ โอ้ตัวนี้ตัวผู้ครับตัวผู้ หนาอยู่นะครับ ตัวผู้ของลุงนี่ไม่เล็กเลยนะครับ42นะครับ42หัวสวยทุกตัวนะครับ ต้องยอมรับนะครับว่า bloodline ซาไกเนี่ยหัวมันสวยจริงๆนะครับทรงหัวกะโหลกเนี่ยถอดแบบมาจากแม่ปลาของเขาเลยนะครับจากซาไกเลยนะตัวนี้มาถึงตัวสุดท้ายนะครับสำหรับวันนี้นะครับที่ ลุงคัดเก็บนะครับก็จะเป็นฮิคาริมูจิโมโนนะครับถ้าจะเรียกบรรยายกันตรงๆก็คือมูกชิโอกอนนะครับ bloodline ซาไกนะครับตัวนี้ 41.5 41.5 ตัวนี้ perfect ครับ perfect เลยนะครับช่วงหัวคีบวงคีบไวดูสวยมาก body conformation ถือว่าอลังการเลยครับสวยมากๆนะฮะตัวนี้ ก็วิธีการเลือกปลาในกลุ่มผิวมันเงาสีเดียวนะครับที่เรียกว่าฮิคาริมูจิโมโนนะครับคร่าวๆก็เลือกกันประมาณนี้นะครับปลาสีเดียวก็ควรจะมีสีเดียวนะครับอันนี้ก็อาจจะมีแถมมานิดนึงครับแถมมานิดนึงส่วนเรื่องอื่นนะครับที่เวลาเราเลือกปลาก็หนีไม่พ้นเรื่อง body conformation นะครับ skin quality นะครับแล้วก็ pattern ไม่มีครับไม่มีก็หลักๆเลยก็คือความเป็น metallic นะครับเพราะว่าเป็นกลุ่มปลาผิวมันเงานะครับก็ต้องมีผิวที่มันและก็เงานะครับที่ชัดเจนส่วน body เนี่ยถ้า body สวยด้วยเนี่ยก็ยิ่งส่งเสริมทำให้ ปลาตัวนั้นโดดเด่นยิ่งยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ จุดนี้เดี๋ยวลุงก็จะขุนไว้นะครับปลายปีนะครับถ้าเราไม่เดือดร้อนก่อนนะครับก็น่าจะได้เห็นปลาชุดนี้กันแบบครบๆเต็มๆนะครับเดี๋ยวลุงก็จะทำการย้ายน้องปลานะครับไปในบ่อขุนนะครับแล้วก็ช่วงปลายปีนะครับเข้านิสัยเรามาดูกันว่าปลาชุดนี้ ยังอยู่หรือเปล่าแต่คิดว่าน่าจะอยู่นะครับคิดว่าน่าจะอยู่เพราะว่าปีนี้เรามีปลาเข้ามามากๆเลยนะครับแล้วก็ปลายปีนี้นะครับฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะไปญี่ปุ่นลุงนินูนะครับเราจะไปทัวร์ซาไกนะครับซาไก Fish Farm นะครับใครที่จะไปกับลุงนินูเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น exclusive แน่นอนครับแน่นอนเลยคือไปแบบส่วนตัวนะครับแล้วก็สามารถที่จะแบบเรียนรู้นะครับวิธีการดูปลาวิธีการเลือกปลากับลุงนินูได้แบบใกล้ชิดนะครับแล้วเราก็จะอธิบายแล้วก็สอนแบบไม่มีกักเลยนะครับข้อแม้นะครับสำหรับใครที่จะไปเที่ยวญี่ปุ่น ซาไกกับลุงนินูนะครับก็ขอนะครับว่า ควรจะมียอดซื้อขั้นต่ำนะครับยอดซื้อขั้นต่ำ1,500,000 เยนนะครับ1,500,000 เยนคร่าวๆก็ประมาณ 450,000 บาทนะครับบางทีได้ปลานิไซดีๆตัวหนึ่งก็โอเคแล้วนะครับก็ถือว่า ลุงก็จะได้ในส่วนของคอมมิชชั่นนะครับเวลาที่ลูกค้าซื้อปลาเนี่ยก็จะได้ 10% นะครับอันนี้เป็นหลักสากลนะครับไม่ว่าไปกับใครก็ 10% เหมือนกันหมดนะครับทีนี้ไปกับใครเนี่ยก็ต้องเลือกนิดนึงครับว่าคนที่พาเราไปเนี่ยสามารถที่จะดูแลเราให้คำปรึกษาเราแบบจริงใจได้หรือเปล่านะครับก็ลองพิสูจน์ฝีมือสายตาของลุงนินูนะครับปลายปีนี้นะครับพฤศจิกายนไปตะลุยตาไก่กับลุงนินูครับจองด่วนนะครับลุงนินูเพียง3ท่านเท่านั้นนะครับยอดซื้อ 1,500,000 บาทนะครับก็สามารถที่จะโทรหาแล้วก็ปรึกษานะครับ ลุงนินูได้เลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับลุงนินูก็จะพาน้องชุดนี้ลงไปในบ่อขุนก่อนนะครับก็ใครที่ชื่นชอบปลาคาร์ฟนะครับก็ฝากกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะเห็นคลิปใหม่ๆที่ลุงทำออกมานะครับตอนนี้เราก็จะทำคลิปในฟาร์มเราเป็นหลักนะครับเดี๋ยวช่วง ฝนเริ่มซาซาแล้วเราก็จะออกไปตะลุยนอกฟาร์มนะครับไปสร้างคอนเทนต์ให้มันดูตื่นตาตื่นใจนะครับแล้วก็จะมาแวะชิมอาหารข้างทางที่เป็น อาหารแบบ ร้านลับที่มันอร่อยๆนะครับมาฝากทุกคนด้วยนะครับรับประกันว่า ลุงนินูจัดเต็มแน่นอนนะครับสำหรับร้านอาหารที่ลุงนินูจะไปชิมข้างฟาร์มในแต่ละที่นะครับก็คลิปนี้นะครับฝากกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงนินูฝากกด Subscribe นะครับเพื่อยอดคลิปของลุงจะได้เพิ่มขึ้นเพิ่มนะครับแล้วก็ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับวันนี้ลุงนินูนะครับก็ลาทุกคนไปแต่เพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามด้วยครับสวัสดีครับ